สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับผ่านทางช่อง YouTube นะครับ G P Channel ครับ เมื่อนี้ครับ มาในช่วงของบรรยากาศตอนเย็นๆครับบรรยากาศตอนแลงๆครับ กำลังเตรียมดินนะครับ เตรียมฝุ่นนะครับ มาเบิ่งวิธีการเตรียม ลงฝุ่นลงไห้นะครับ ผม เมื่อนี้นะครับ ช่วงเวลาหาหกโมงแลงนะครับ อันนี้คือวิธีการใส่ฝุ่นนะครับ ใส่ฝุ่นขี้งัวนะครับย้ายย้ายฝุ่นขี้งัว นะครับ นี่เขาก็ เตรียมมาหลายกระสอบ นะครับ อันนี้เป็นเถากอครับผมนี่ครับ กำลังตัด ย้ายฝุ่นครับนี่ เดือนสี่นะครับ เตรียมดินนะครับ
เป็นเรื่องการใส่ขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่เนาะ
ใส่ขี้ไก่ เตรียมดิน
อันนี้พื้นที่ประมาณประมาณจักจักจักไร
ประมาณสามไร่
ประมาณสามไร่ต้องใส่ประมาณจักสอบคิดว่า
เอ่อมันก็ตกไปสอบละสามเอ้ยไร่ละสามสิบสอบ
ไร่ละสามสิบสอบเนาะ
โดยประมาณ โดยประมาณ คิดแล้วสามไร่นี่ก็ร้อยสอบ ถ้าใส่น้อยก็บ่งามมันเลย ถ้าใส่น้อยมันก็จะบ่บ่บ่เพียงพอ เวลา เวลาจะปลูกก็ หว่านปุ๋ยรองพื้นอีกรอบหนึ่ง ใส่ยูเรีย
ใส่ใส่ยูเรียนะครับ
เออ ใส่ใส่ยูเรียรองพื้น
อันนี้เป็น เป็นขี้ฝุ่นนะครับ เป็นขี้ฝุ่นจากจากบ้านเฮา
เออเป็น เออ
ขี้ไก่ขี้ควายขี้งัวครับนะครับ ก่อนที่จะปลูกก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องเตรียมดินก่อนนะครับ เตรียมดินก่อนก็คือมีการพรวนดินใส่ขี้ฝุ่น
เพราะว่า
ขี้ฝุ่นก็มีหลายแบบครับ
พอมันดินเสีย เขาปลูกคุปีดินมันเสียถ้าบ่บำรุงมันบ่ได้ ก็ต้องบำรุง
นี่ครับวิธีการย้ายครับนี่เป็นขี้ฝุ่น ครับพี่น้อง อันนี้เป็นขี้ฝุ่นนะครับ ขี้ฝุ่นขี้ดินบ้านเฮาครับ ผสมขี้แกลบเล็กน้อยนะครับ เตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะปลูกมันเนาะนะครับ ในปีนี้ ครับ เพราะว่าคันปลูกไปเรื่อยๆคันเฮาบ่มีการพรวนดินบ่มีการเตรียมดินก็ ดินก็จะซีดจะจาง
จะบ่งาม
มันก็จะบ่งาม อันนี้ก็เป็นขี้ฝุ่น
ใส่ปุ๋ยก็บ่งาม
บ้านเฮา โอ้หลายไร่นะครับปีนี้ สามไร่ ใส่ขี้ฝุ่น บรรยากาศครับตอนแลงๆ
เดินเอารถไป
หลายคักว่าซั่น สำหรับคนที่ปลูกนะครับผมปลูก นะครับปลูกมันนะครับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับก็ส่วนมากนะครับพิธีบ้านเฮาก็จะใส่ฝุ่นนะครับใส่ฝุ่นเตรียมดินก่อน นะครับใส่ฝุ่นเตรียมดินก่อน ก่อนจะปลูกนะครับก็มีการไถกบนะครับไถไถกบก็คือไถเตรียมดินก่อนรอบนึงนะครับแล้วก็ย้าย ย้ายฝุ่น
เวลาเวลาจะปลูกกระไทยอีกรอบนึง
นะครับ ย้ายฝุ่นย้ายฝุ่นแล้วเราก็จะมี อ่าการไถกบอีกรอบนึงนะครับไถกบแล้ว ไถยกล่องนะครับยกล่องแล้วค่อยจะเตรียมปลูกเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับมี เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปนะครับอีกให้เบิ่งนะครับ ว่าการปลูกเป็นจั่งใดนะครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับย้ายฝุ่น นะครับเอามารถหนึ่งครับก่อนจะปลูก นะครับ อันนี้ก็ เป็นไร่ของน้องสาวนะครับเพิ่นจะปลูก นะครับเตรียมดินเตรียมหยังไถกบนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับฝนตกรอบแรกรอบหยังก็ นะครับเตรียมดินกับว่ากันไปนะครับ มื้ออื่นสิเขามาไถบ่มื้ออื่น มื้ออื่นสิเขามาไถบ่
เขามาไถ
เนี่ยย้ายไปเรื่อยๆครับหม้องไหนงามเขาย้ายไปเนาะหม้องใดบ่งามเขาก็ย้ายไปหม้องไหนงามเขาก็ สิไปนะครับเพราะบ่เปลือง ปุ๋ยเปลืองหยังไปนะครับ
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยยูเรียก่อนรองพื้น ใส่ยูเรียก็ต่อไปยังปุ๋ยหัวที่ว่า เอาใส่
ปุ๋ยเราก็ใส่นะครับปุ๋ยเราก็ใส่
เอาลงไปเขายังโค้งขึ้นมาแล้ว
อันนี้ นะครับปุ๋ยเราก็ใส่ ฝุ่นเราก็ใส่นะครับตัวนี้ ปุ๋ยเราก็ใส่ฝุ่นเราก็ใส่เบิ่งติครับ โอ้ย เราหว่านแล้วนี่เราต้อง มีเวลาในการไถบ่หรือหรือจั่งใด
เขาต้อง บอกไงว่าไถสองรอบรอบแรกคือกบปุ๋ยกบฝุ่นไปก่อน รอบรอบสองที่ปลูกเขาไถอีกรอบนึงแต่ยังยกร่อง
เอานะครับ ผู้ใดสนใจขี้ฝุ่นก็นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับผม สนใจขี้ฝุ่น ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้ไก่ครับผม
สอบสี่สิบบาท
สอบละสี่สิบบาทนะครับ
บริเวณใกล้เคียงส่งฟรี
<laughs> บริเวณใกล้เคียงส่งฟรีครับ อำเภอเขมราฐ อำเภอ นาตาลนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนแลงๆครับพี่น้องนะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ กับ ช่องวิถีอีสานนะครับ ช่อง YouTube นะครับ G P Channel นะครับ ผมฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นคลิป นะครับ การ ใช้ชีวิตนะครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ อ่านะครับ เกษตรกรนะครับ หรือว่าเป็นคลิป หมอลำนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ ทางช่อง G P Channel นะครับ ครับ เป็นวิธีการย้ายฝุ่น นะครับ บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ บรรยากาศตอน ร้อนๆนะครับ สงสัยมื้อแลงฝนอาจสิตกอีก คิดว่า ได้หลายวะไต่อึ่งมื้อคืน ได้หลายวะ
บ่บ่ได้
ได้ได้พอของวะ
ได้บ่หลาย
ได้บ่หลายปานใดเนาะ เฮามาไต่ใส่ไต่นี่เลยเนาะ
ใส่ผู้อ่าง
ไต่ภูอ่าง
ยิงผู้อ่าง
ภูอ่างครับ ไต่ไต่อึ่งไต่หยังนะครับ เดี๋ยวสิปั้นเพิ่นเป็นดาราช่องครับ ขับรถไถครับนี่ วิธีการดันหน้าวิธีการ ปรับดินนะครับ ขี้ฝุ่นนะครับ ติดต่อได้ครับผม สอบละหะเอ้ยสอบละสี่สิบบาท ใส่เปิดเบิ่งเบิ่งดู เบิ่งครับเบิ่ง เอาว่า ขี้ฝุ่นแท้ครับผมเพิ่งเพิ่งกอกมาเพิ่งหายมาว่าหั่น ขี้ฝุ่นครับเอ้ย เบิ่งครับเบิ่ง ขี้ฝุ่นขี้เกียจขี้ไก่บ่
ขี้ไก่
ขี้ไก่
ขี้ไก่ขี้หมู
ขี้ไก่ขี้หมูผสมครับ
อืมมีหมูพร้อมมีงัวพร้อม
สนใจครับ ติดต่อได้เด้อนะครับ
ขี้ไก่ขี้หมู
ผู้ใดสนใจ โอ้หลายสอบ หลายสอบเติบเด้ครับนี่ บ่ธรรมดาเด้นี่
หกสิบ
มันก็สิทั่วคือว่าแหละเนาะ <laughs>
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลื่อนรถ
เนี่ยครับ บรรยากาศกำ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ อ่า อ๋อ ปีกายก็ปลูกนำเพิ่นอยู่ครับ ประมาณสี่ไร่นะครับผม ลงทุนไปประมาณหมื่นสองครับ ขายได้สี่พันครับ ปีนี้ ปีนี้น่าสิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดซะก่อน <laughs> นะครับ อันนั้นเป็นอีก อันนั้นเป็นอีกของ อันนั้นเป็นอีกของแดนหนึ่งครับ
มันบอกว่าบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่น
อืม
มันก็ปุ๋ยมันเน่า
ปีกายบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่นครับ ใส่แต่ปุ๋ยครับ มันก็เลยเน่าครับ อันนี้ โอ้ ขี้ไก่งามคัก เบิ่งครับ ขี้ไก่งามคักตัวนี้ อืม คักคักครับคัก เป็นบรรยากาศตอนช่วงแลงๆครับ ยายขี้ไก่มันจะบ่ร้อนเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าช่วง อ่า ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงกลางวันนะครับ มันจะร้อนนะครับ เราย้ายได้แต่ยามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลงช่วงค่ำๆนะครับ คือมันจะบ่ค่อยมีแดดมีหยังนะครับผม เป็นบรรยากาศค่ำๆครับ เพราะว่านะครับ อ่า มันสำปะหลังครับ มันสิต้องการแบบ การดูด ดูดธาตุดินนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาในการดูดซึมนะครับ ดูดสารอาหารจากธาตุดินนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันครับ มันจะ มันจะดูดได้แค่ชั่ว ชั่วระยะเวลานะครับ มันจะบ่ได้ตลอด มันจะบ่มีการปรับหน้าดินนะครับ แต่ถ้าเป็นขี้ ขี้ฝุ่น ถ้าเป็นขี้ฝุ่นขี้หยังนะครับ มันจะมีการดูดได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ ของขี้งัวขี้ควายนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยบำรุงในเรื่องของการปรับพื้น พื้นหน้าดินนะครับ ดินนี่ก็มีหลายประเภทนะครับ ดินทราย ดินล้วน ดิน ดินดำนะครับ นี่นะครับ ดินก็มีหลายประเภทครับ แต่ละพื้นที่แต่ละอันนี้ก็บ่คือกันครับ บ่คือกันนะครับ การจะปลูกมันนะครับ ให้ได้จำนวนที่หลายๆนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเคมี เราก็สิใช้ประมาณนี้นะครับ ใส่ขี้ฝุ่นทดแทนนะครับ ทดแทนนะครับ หลังไปหั้นก็เป็นภูนะครับ นะครับ เป็นภูนะครับ เป็นภูเป็นหยังไปนะครับ
พันบาท
อืม
สี่พันห้าพันไร่ละห้าพันบาท
มักแต่มันบ่หืมนี่แหละหม้องนี้
หมื่นกว่าดิ
ขายได้เป็นบ่
เออขายได้หมื่นกว่าให้นี่บ่รู้
จั่งใดก็บ่รู้แม่นบ่
อืมบ่รู้แป้งนี่บ่รู้ แป้งนี่บ่รู้ ผ่านมาสองปีนี่บ่รู้ มันบ่หึม
อันนี้แนะแนะนำเพิ่นแหน่แบบว่าถ้าผู้ใดปลูกก็ แนะนำให้ใส่ขี้ฝุ่นเนาะ
เออใส่ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้หมูขี้ไก่นี่ละ พื้นบ้าน แล้วก็ ไถสองรอบ
ต้องไถสองรอบพร้อม
เออไถสองรอบแล้วก็ยกร่องแล้วก็หว่านปุ๋ยรองพื้นก่อน
อืม
หว่านปุ๋ยรองพื้นก่อน
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญครับ
ถ้าเอาหว่านปุ๋ยรองพื้นพอมันเกิดแล้วมันก็นั่นไง มันจะลั่ง พอมันไงขึ้นมาเนี่ยจะคาศอก เขาก็ใส่อีกรอบหนึ่ง
อืม
เขาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็คือจบ แต่ว่าปลูกแล้วต้องฉีดยาคุมเด้บ่ฉีดยาคุมบ่ได้
อืม สีจะคุ้มนำเด้อพี่น้อง
เออ เสียมันแล้วก็คือต้องฉีดยาคุม ถ้าเราบ่คุมเราเอาบ่ทันเราเราเฮ็ดหลายแปลง เราเฮ็ดหลายแปลงเราถ้าเราบ่คุมหญ้าเราก็บ่ทัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพอปลูกแล้วบ่เกินห้ามื้อ บ่เกินห้ามื้อคือต้องฉีดยาคุม พอมันขึ้นแล้วประมาณศอกหนึ่งก็ ก็คือใส่ปุ๋ยรอบสองคือบ่ได้ ฉีดยาฆ่าก็ได้ บ่ต้องฉีดยาฆ่าก็ได้เพราะว่ามันมันคุมไปแล้ว แล้วก็มันก็โตเร็ว ถ้าจะให้ดีอีกก็ฉีดเอียงก็
ฉีดยาบำรุงใบบ่
เออฉีดยาบำรุงใบนะก็เอิ้นอีหยัง พวกเพชรดำ ก็ได้
พวกยาบำรุงใบนะครับผู้ใด
เออ
แบบว่าต้องการอยากเสริม เสริมมัน เสริมพวก
ทำโค้งถึง
มันพวกอิหยังนะครับ สามารถเสริมได้เนาะนะครับ อันนี้คือเป็นการเตรียมดินนะครับ เตรียมดินปลูกก่อนปลูกนะครับเป็นการเตรียมดินก่อนปลูกครับ
ครับ โค้งที่ว่าง
บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ ว่าคนคนอีสานนี่นะครับ การปลูกมัน การปลูกไร่ปลูกมันยามมื้อแลงเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ ผม ก็จะเป็นประมาณจั่งซี้นะครับ มันปลูกหยังนะครับ แล้วก็ มันเลยนะครับ เตรียมดินเตรียมหยังไปนะครับ ย้ายขี้ฝุ่นนะครับยามมื้อแลง อ่ะฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ กับช่องดีๆนะครับ G P Channel นะครับผม ฝากติดตามนะครับ นำแน่ก็แล้วกันนะครับ พื้นที่หลายครับช่วงนี้ เตรียมปลูก เตรียมหน้าดิน เตรียมปลูก วิธีการย้ายครับ สิดไปแห้งๆให้มันกระจายกันไป มันนี่มันมัก พวกขี้ไก่ขี้ฝุ่นนะครับ มักหลายพวกนี้ โอ้ มีคนอยู่บ่เรือนหลังนี้ เพิ่นอยู่บ่นี่ อันนี้เป็นป่า อันนี้เป็นของผู้ใดสิพ่อเพิ่นบ่ให้เฮ็ดบ่ เป็นป่าครับต่อกัน บ่ปลูกหยังครับตัวนี้ ถิ้มไว้ซื่อๆ อันเป็นภูครับ โอ้ย จะพามาเล่นภูเลยเนาะจักมื้อเนาะ เขาเจ้าหาหยังฮึคุมื้อนี้ฮึภู อืม ธรรมชาติอีหลีครับ ป่าเป็นดอนไปครับบ้านเรา ย้ายขี้ฝุ่น วิถีชีวิตอีสานนะครับ <laughs> ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเบิดแล้ว อีกรอบนึงนะครับก็จะเบิด โอ้มาเบิ่งเตาถ่านยักษ์เตาถ่านใหญ่ เบิ่งเตาถ่านใหญ่ อืมเตาถ่านใหญ่ มื้ออื่นสิเข้ามาไถบ่นี่
เออมื้ออื่นเขามาให้นะ เพราะว่ามันต้องเพราะฝนลงไปแล้วนี่ฝนลงไปรอบนึงแล้ว ฝนมาลงมันก็เผาบ่เผามันก็ให้ฝนลง
นี่ครับ ดาราดังสอง นะครับ การเตรียม เตรียมดินครับสูตรสูตรสูตรลับครับสูตรเด็ด เตรียมดินก่อนปลูกมันนะครับ ผู้ลางคนไปปลูกโลดนี่บ่งามครับจังไดก็บ่งามครับอันนี้เตรียมดินไว้ก่อนครับ เตรียมดินไปแล้วจังไดก็งาม พอลองลองข้างดูข้างดู เออดีไทย นี่เด้อ เออ อ่านะครับผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองได้ครับผมขี้ไก่ครับสอบละสี่สิบบาทนะครับในเขตอำเภอ เขมราฐนะครับส่งฟรี นะครับ สนใจก็สามารถ นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้ใต้คลิปนะครับหรือว่าผ่านผ่านทางเบอร์โทรนะครับใต้คลิปได้นะครับผม การเตรียมดินปลูกดินนะครับ หลายคัก เป็นอีกบ่ อีกอีกล็อกหนึ่งเนาะ อีกล็อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปเก็บกระสอบซอย โอ้ครับวิธีการเนี่ยนะครับจำสูตรไว้ครับผมผู้ใดที่ไปย้ายนั่น ง่ายนะครับ จำสูตรจำยังไว้ อืมเป็นแต่งามคักป่ะนี่ งามแท้ๆงามแท้ๆ เดี๋ยวสิมารีวิวนะครับตอนตอนตอนขุดนะครับ ตอนปลูกตอนขุดเอ้ยเก็บกระสอบไว้ครับ โอ้แต่ว่าขี้ฝุ่นงามจริงๆครับ ขี้ฝุ่นนี่คักอีหลี อืม เอานะครับ กะ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ โอ้ครับ จนตะเวนตกดินครับ จนตะเวนสิตกดินแล้วเนาะ นะครับ เอาจนค่ำจนมืดคือว่าครับช่วงนี้ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ เบิดครับ อ่ะ ฝากนะ ฝากไอ้ปุ๋ย ขายอย่างไรประมาณ
ฝากไปน้ำเด้อ ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัวเนาะ
ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัว
สอบละ สี่สิบบาท
สองสี่สิบบาท
ครับ
ส่งฟรีใกล้เคียง ใกล้เคียง ส่งฟรี
ส่งฟรีนะครับ
ใกล้เคียง ขันคำมาเพิ่มก็ต้องคิดไง
ครับ อ่ะ ฝากไว้นั่นเองก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ ย้ายขี้ไก่ครับ เตรียม เตรียมปุ๋ย เตรียมปลูกนะครับผม ฝากไว้นั่นเองก็แล้วกันครับ
เยี่ยมทางเลย
สำหรับช่อง G P Channel นะครับ เอาไว้จะเจอกันนะครับ สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ